ต้นเป็นต้นแห้งก็เป็นอยู่เนาะ
จะฮักบอดีก็ได้ถ้าเอาตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวตัวใหญ่
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ภารกิจของเรา นะครับ กำลังจะขึ้นไปที่ ตรงไหนนะครับพ่อ
ถ้ำที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นหูของเจ้าปู่สมิงพราย
ที่เป็นหูของเจ้าปู่สมิงพราย ที่เป็นหูบ่ครับ
เป็นรูหู
เป็นรูหู
ด้านขวา แต่ คงจะยากนะต้องใช้เชือกผูก
ครับ
สุดยอดของความยาก
ต้นไฮ
ตอนนี้นะครับ
ความยากเลยนะดูเลยเนี่ย
ภารกิจตอนนี้อยู่ที่ต้นไทรนะครับ
มองนี้ขึ้นมาเนี่ย
เรากำลังจะ
ผมสามสี่
มัดเชือก นะครับ เพื่อที่จะขึ้นสู่ บน
ที่อย่างนั้น
หน้าผาข้างบนอีกนะครับ
ที่เป็นหู
ที่เป็นหูของ
เจ้าปู่สมิงพราย
ม้วนมัดเนี่ย
ปู่สมิงพรายนะครับ โอ้โห
เอาทบกันแล้วก็มัดเป็นปมเป็นปมเป็นปมหอดเป็นปมเลย
แต่ว่าภารกิจ มีความท้าทายหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้อยู่บริเวณหน้าผาเลยนะครับ เราให้ดู
ขึ้นยากนะยัง
นะครับ ข้างล่างก็เป็นสวนยาง ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าผานะครับ นี่ภารกิจลากไทรนะครับ ใหญ่มากนะครับ ลากไทร
หาที่ขึ้นอยู่ ติดขึ้นยังไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ลองใช้เชือกผูก
ตรงนู้นก็จะเป็นนะครับลุงแว่นนะครับ ก็ กำลังทำภารกิจ มัดเชือกอยู่นะครับ
นะ มันคือบ่
อันนี้ก็จะเป็น
มันข้อเป็นปมเนาะ
พานพระนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตาไผ่
ดึงส้นขึ้นไปแล้วลุงโจ
จับมาจับตัวนั้นดึงนะดึงมาม้วน
เนี่ย เอียงล่วงมือขึ้นนะโอ้ครับไหมโอ้ตกใจเบิด ว้าว
โอ้โหภารกิจ ปีนป่าย ต้นไฮ ต้นไทร บริเวณหน้าผาเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ อันนี้ โอ้ อันนี้เป็นหน้าผานะครับ นี่เป็นหน้าผา อันนี้เป็นต้นไทรนะครับ แล้วก็กำลังจะปีน ขึ้นไป ตรงหน้า ของปู่สิงห์พายนะครับ โดยปกตินี่จะขึ้นไปด้านหลัง แต่ว่ารูนี้
ต้นนี้ก็
น่าจะขึ้นด้านหลังไม่ได้หรือเปล่านะครับ ตรงปีนด้านหน้าเข้า ลุงแว่นครับ อันรูที่เราจะไปนี่ปีนเข้าด้านหลังได้ไหมครับ
เราจะเข้าด้านหน้าของ ผา ปู่สมิงพรายครับ
ผาปู่สมิงพราย
ด้านล่างคุณลงมือว่ะ เขาด้านล่างลงมือว่ะง่ายกว่านี้ดีกว่า
ด้านหลังโอ้เอาด้านหลังกับเข้าเบิ่งแล้ว
อ๋อ
เราจะมาลองเข้าด้านหน้าดูไง
ด้านหลังคือเราเข้าได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเข้าด้านหน้านะครับ เพราะว่า ระยะทางจะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ถ้าเข้าด้านหน้า แต่ว่าด้านหน้าดูมีความท้าทาย
นะครับ เพราะว่าหน้าผามันชันมาก
ครับ
เราต้องหาวิธีปีนใหม่ เอาทางช่องใหม่ครับ ช่องนี้มันชัน ชันแล้วก็โหดมากๆเลย
โหดมาก
ใช้เวลาขึ้นไป พอสมควรครับ แล้วก็อันตราย เราไม่อยากให้เสี่ยงทางนี้นะครับ
เสี่ยงเกินไป
เราจะไปทางนี้ดีกว่า
ครับ
ทางนี้เราจะขึ้นทางใหม่ดูครับ ถ้าขึ้นทางใหม่ไม่ได้เราก็เข้าข้างหลังเหมือนเดิม เพราะว่าเราเข้าข้างหลังมาแล้วนะครับ
<laughs>
ข้างหลังเราเข้าง่ายขึ้นข้างบนขึ้นอ้อมไป ทีนี้เราอยากจะให้มันท้าทายตรงนี้หน่อยก็เลยมาลองปีนดูครับ
ลอง
โอเคอยู่แต่ว่ามันโหดมาก ธรรมดาทั่วๆไปก็ไม่อยากให้มาเสี่ยงอันตรายตรงนี้นะครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปทาง อีกทางหนึ่งนะครับ
ครับวันหน้าจะไปอีกทางหนึ่งครับ
ครับดูโคตรโหดนะครับ ทางนี้หน้าผา